ใช่ไหมคะลูก แหกเสื้อก็พี่นุ่นใส่หวีเลยไปเลยตั้งแต่หัวเออ โอ้ย แก่หลายแล้วแต่ก็ต้องหวีหัวให้กันแล้ว มือไม่ว่างเลยทีเดียวอุ้มแมวอุ้มแมว เอาไหม
เอาเลย
ก่อนที่จะถ่ายคลิปหวีหัวให้แม่ก่อนเถอะลกเป็นยา ลกเป็นยาเลยลูกเอ้ยหวีหัวให้แม่ก่อนเถอะเนี่ย เออก็ก็จะแพร่ภาพจะออกสื่อก็ก็แค่สื่อมั่งหัวยังก็ลังนก
เออ
<laughs> ลังนกกระจอก
ก็จุกจี้ถือ
จ้ะ อุ้ยน้องโบแม่สวย
กรูจุยเลย
เนี่ยเนี่ยมองระยะหนึ่งเซนเนี่ยลูก
จุกจี้เลยอยู่
เนี่ยมองกันเนี่ยระยะหนึ่งเซนจะเบิกตาหน้าชัดหลังเบอร์
กูอยู่
<laughs> น้องโบไงคะลูกสวยจริงๆน้องโบแม่ นี่แม่จะนินทายนินนะไอ้นินเนี่ยมันไม่ได้สวยแบบว่าหน้าชัดหลังเบอร์ไอ้นินเนี่ยมันหลังชัดนู้นมันมองอู้จะก็ก้อนฐานนู้นน่ะเออ หลังชัดหน้าเบอร์ไอ้นี่นะ
เว้ยนั่นน่ะมันโดดเลยตัวเลยไม่รู้
เรานินทามเนาะมันยังไม่หอมน้องโบเลยหอมจริงขนาด อืมอื้อหืออื้อหือลูกแม่เนี่ยอืมลูกแม่ก็หอมกันทุกวันเนี่ย เนาะรักจะตายลูกคนเนี้ย
ลูกหนู
รักไอ้นินรักไอ้นิน
อุ้ย จะพูดจะเยอะๆนะ
เอา เร็วเร็วเร็วโอ้ตบปักตบปัก พูดผิดพูดผิดแม่
กูเลยไปเลยเลย
ปากกับใจมันตรงกันไงมันก็เลยพูดไปอย่างนั้นได้
ตรงกันเลย
น้องโบแม่ก็ต้องรักน้องโบก่อนมากกว่าสิคะ
หนูไม่เชื่อ
ยังหนาวอยู่นะคะพิษณุโลกประมาณติดลบ ติดลบทุกวันอะ เพราะว่า <laughs> ประหลอดเสีย เมื่อวานสิบสามองศาค่ะวันนี้เท่าไหร่คะประมาณสิบสี่สิบห้ามั้งวันนี้อุ่นขึ้นมาหน่อยนะแต่ลูกๆก็ใส่เสื้อที่แรกเสื้อก็พี่นุ่นใส่นะเพราะพี่นุ่นเขาหนาว
แต่ว่าหลวมเจียว
แม่แม่แก่เขาหนาวขนก็เยอะเขาก็หนาวแม่แก่น้องโบจะออกไปวิ่งแล้วเหรอคะ
หนูรำคาญแม่หนูอยากออกไปจาก ชีวิตแม่
โอ้โหดีเลยสา ออกไปจากชีวิตกูกันเถอะเออ
เออทำไมอ่ะ
กูจะได้ลืมตาดูโลกอีกครั้งเหมือนเด็กตาลกอะ ปกติกูไม่ได้ลืมหูลืมตาแล้วที่แมวแมวแมวจะอ้วกไอ้นั่นจะอ้วกไอ้นี่จะขี้ไอ้เดี๋ยวจะต้องเอาน้ำไอ้น้ำพุน้ำพุเคลื่อนไหวมาให้ไอ้ไอ้นินนี่แกโอ้ยน้องนุ่นขนฟูหมดเลยลูกโอ้จมูกเย็นอย่างกับน้ำแข็งอะน้องนุ่น
นี่นี่
เอาแก้วมาที่ใส่เอาน้ำแข็งใส่หน่อย
เอ็มคิวนี่มันขิงไง
จมูกเย็นเจ็บนี่แรกแรกเสื้อกะน้องเบอร์ลูก โอ้จมูกเย็นเจ็บหูเย็นเจ็บเลยน้องนุ่นแม่แก่กูหนาวตายใช่มั้งกู
ใครก็ไม่เก๋แม่
นี่ไงแม่แก่
พี่นุ่นก็ไม่เก๋
กูนี่แหละ
โอ้ย
กลัวแก่สุดใครจะมา ใครจะมานำความแก่กูไม่ได้
แม่เก๋ต้องอยู่ในนี
มุกอะไรวะเนี่ย
้
มุกแก่ไหมวะเนาะตับแก่ไหม <laughs> จำแม่จ่วยเดี๋ยวมานั่งกอดกันก่อน แต่ไปกอดผู้ชายไม่ได้นะมันอิจฉาตาเหลือก <laughs> อืม เงี้ยยืน
นี่นี่
กินข้าวกันแล้วนะลูกครึ่งซองจะมาซ้ำซ้ำไม่ได้แล้วไอ้นินจ้วงไปหมดแล้ว
ยังไม่ไง
ผีหาตาสามสิ่งไส้มัน เรื่องกินมันนี่สุดยอดหมดอะ โอ้ยผ้าคนผ้าแมวมันอยู่ด้วยกันหมดเลยเนี่ย ใครก็จะเหม็นเนื้อเหม็นตัวมันไม่ได้ไม่ได้กินแมวกินหมาเนี่ย <laughs> ไม่มีใครก็เข้ามาจีบหรอก
ทำไมเนี่ย
เป็นเป็นโสดนะอีฉันเนี่ย
ไม่เป็นโจเหรอ
อืมเป็นไม้
เป็นไม้
อืม ไม่ผัวตายตายหาหมดอะผัวกูอะ บ่นมัน บ่นมันไม่ได้ทำอะไรมันนักมันฟังจนตายไปหมดแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฮะนั่นหางฮะ
โอ้นึกว่าหำถ้าหำยาวเงี้ยเปิดวิกพอดีอะวัดใหญ่อะ มาดูกันจ้า หำแมวยาวตะฟุต กูว่ารวยตายมีคนอยากจะดูหำหำแมว
เขาอยากมาดูเมียงูป่ะฮะ
เมียงูเมียตะเข็บตะขาบไม่มีแล้วลูกดูดินมันหนาวลูกนี่ห่างหนูเย็นเจี๊ยบเลยนะลูก
ใครก็ดูดีนะ
หนูอะครับ
เอาผมดูดีเดียวฮะ
ครับหนูหนูจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆแหละลูกหนูต้องจำไว้นะอะไรที่มันดำๆอะไรแม่ก็จะคือดุดดินโอเลี้ยงหมิ่นหม้อ
โอ้ย
<laughs> เอามาทาคิ้วหมิ่นหม้อ ทานจนอ้วกเลยนะเขาอะ
ผมเก่งฮะ
เก่งแล้วครับ แม่เก่งกว่านะ
ทำไมฮะ
เก็บอ้วกมึง <laughs> มึงเลิกกินสักทีดูดินเอ้ยไก่เมื่อวานซื้อมาครึ่งกิโล กินกี่มือวะน่ะนี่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 ครับผมชื่อนินจา เอานะ นี่ใส่เสื้อแล้วนะไม่เอาไม่ซักให้เขาใส่ให้เขาแล้วเนี่ย ใส่กั๊กเดียวนะอีกกั๊กอยู่ตรงนู้นก็กลัวจะร้อนไปแต่ว่าจริงๆต้องใส่สองกั๊กอะ
ฟังแปลกๆฮะ
<laughs> ใส่สองกั๊ก กี่กั๊กเป็นกลมวะ
สองกักเป็นกึ่งกลมฮะวันละกักวันละเบนฮะใช่ป่ะฮะงงฮะ
โอ้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกินเป็นกั๊กก็เคยจะกินเป็นกลมไงงงหมดแล้ว
ไปดูซิฮะ
เราอะลูก <laughs> เอ๊ะดูขี้เมาเหมือนกันนะไม่ได้เราลูก มีเรื่องเล่าเยอะไม่ได้เมา